ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ SEMI LAB นะครับ ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้อัปเดตระบบนะครับ พอดีเปลี่ยนจากเจ้าตัว Control Charge อ่า PWM นะครับ วันนี้เป็น MPPT อ่าขนาด ร้อย แอมป์แล้วนะครับ ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัว Control Charger นะตอนนี้ก็กำลังเริ่มชาร์จนะครับกำลังเริ่มชาร์จ มาดูคร่าวๆนะครับ เพราะตอนนี้ช่วงเช้าอยู่ แรงดัน Input สามสิบห้า โวลต์นะครับ หนึ่ง แอมป์ Output อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า โวลต์ สามจุดหนึ่ง แอมป์ อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ MPPT แล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ ชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะ หลายๆแพ็ครวมกันเหมือนเดิมนะครับ ย้ำนะครับว่าการขนานนะครับ เป็นการขนานแบตเตอรี่แพ็คผ่าน บี เอ็ม เอส ทั้งหมดเลย เผื่อท่านไหนสงสัยว่าเอ๊ะขนานอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ทุกแพ็คก็จะมีเจ้าตัว Active Balance นะครับ ตัวนี้เป็น ห้า แอมป์นะครับสำหรับแพ็คโตๆหน่อยก็จะเป็น ห้า แอมป์ ตรงนั้นก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ บอร์ดเขียวนั่นเองโอเคนะครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารพอดีติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว สายอาจจะใหญ่โตหน่อยนะครับ ใช้ ห้าสิบ square mil เลยตัวนี้นะตามสเปคก็ สามสิบห้า square mil นะครับเพื่อไม่เกิดปัญหาเรื่องของความร้อนนะครับโซลาร์เซลล์นะตอนนี้มารวมกัน สอง ชุดเลยนะครับเป็น MPPT เรียบร้อยครับผม